เลยอะ เอาดอกคัตเตอร์มายาย ยาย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 ให้มันเหมือนมองไกลๆแล้วมันเหมือนหิมะเหมือนหิมะตกใส่ดอกต้นไม้อะ ไอเดียนั่งเลิศก็เลยบอกว่า ซุ้มเสริมอะไรอย่างเงี้ยขึ้นบ้านใหม่ก็จะตัด feel นี้ไหมเอาดอกคัตเตอร์ล้วนๆแต่ยูกิอยากได้ดอกทานตะวันบอกดอกทานตะวันหนูจะเอาไว้ใช้งาน background งานแต่งหนูค่ะแม่ แต่ดอกคัตเตอร์เนี่ยมันเป็น คือแบบเราเอามาทำให้มันเป็นแบบ จะมีซุ้มถ่ายรูปด้วยนะคะซุ้มถ่ายรูปวันที่21พฤศจิกายน แต่ก่อนอื่นเอาวันเกิดบอสพีให้มันรอดนะคะบอสพีจัดที่ไหนอ่ะตีมอีหยังสูจะเฮ็ดตีมยากเลยเด้อ พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเป็นตะเบิงเนี่ยเฮ็ดตูบสูบตีบซีบอยู่แม่เฒ่าแต่ละคนว้ายแรง ไม่ได้ว่าใครนะเนี่ย บอสพีเอายากนะบอสพีพูดแล้วอัน มีคนไปบ่อยกว่าพูดแล้วเอิ้นอุปโลกว่าลูกเคยเจ้าของเป็นบอสนั่นสูไรพี่อยู่ไรอีหยังเขาเป็นเจ้าบ้านเขาก็เป็นบอสไหม เขาเป็นบอสนั่นน่ะ ค่อยให้เกียรติลูกค่อยจะตาย อย่ามาว่าอย่ามาแต่งค่อยพูดนู่นพูดนี่เด้ ข่อยเป็นคนให้เกียรติคนคืออย่างนี้ถามเด้อข่อยบอกสิแต่เขาค่อยให้เกียรติเขามากๆนะ ค่อยไม่ละลาบละล้วงเรื่องของเขานะ นั่นแหละแล้วคนอื่นก็จะมาหาละลาบละล้วงเรื่องของเขาหลายฮักเขาก็บ่แม่นว่าสิละลาบละล้วงเขาสู้เรื่อง ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาแน่ อีแม่กู บ่แม่นว่าอยู่ในด้อมนี้ฉันต้องเป็นเจ้าของเขาเด้บ่แม่นเด้เมียเขาคนนี้เป็นเจ้าของเขาเขาแต่งงานแล้วสินำไปเป็นเจ้าของเขาเมียเขาก็สิสูญให้ซะแล้ว เท่านั้นแหละมันละลาบละล้วงพ่อใหญ่ตุ่มบอกว่าพ่อใหญ่ตุ้มอันนั้นอันนี้นะฉันน่ะเป็น อยู่ในฉันรักเธอฉันเป็น FC พ่อใหญ่ตุ้มแล้วเธอจะมามีเมียไม่ได้นะนี่บ่ได้เด้ ข่อยก็ที่มีปัญหาทันทีเลยแล้วลองมึงสิ คือกันนั่นแหละ อันนี้ ทุกคนดูดอกกันตัว จริงแม่ มันเป็นความบ่คือจำพวกเจ้านี่แหละลองมีคนมาอยากเนี่ยเอาอย่า บอกง่ายๆว่าบ่แม่น บ่ได้อยู่ในจุดนี้บ่ได้อยู่หัวนะเมียเฮาหนหวยบ่หนหวย ไปเวีย หน้าที่พ่อแม่หนึ่งเตรียมของให้ลูกสอง support สามจะเอาอะไรไหมจะทำอะไรไหม ถามเขาได้ซะนี่สามอย่างสู้สิกินหยังบ่ สู้มีเงินพอใส่บ่ สู้สิเอาหยังพิเศษบ่ สู้เสียพ่อให้แม่ซอยเหลือหยังบ่คำถามได้แค่นี้อย่าไปถามอย่างอื่นนะ อย่าไปแต่งเขาว่าอันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้ บางทีอะ ยังบอกลูกเลยว่าเกิดปัญหาอะไรให้แก้ปัญหากันเอาเองอย่ามาบอกพ่อบอกแม่แก้ช่วยเด้อมันจะดูไม่ดี เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะต่อไปชีวิตคนเรา นั่นแหละ อย่าไปเรียนรู้จะแต่งผู้ใดจะแต่งหัวผู้นั้นผู้นี้แต่เจ้าของยังมาคนมาแต่งเจ้าของ โอ้ยก็รู้อยู่ดอกว่าเราชอบเนี่ยเราสามารถแต่งเขาได้นะถ้าฉันแต่งเธอไม่ได้ฉันจะออกจากบ้านเธอ1 2 3วันก็ไปสตี้แต่เขาเป็นข่อยเป็นศิลปินไปสมัย มีอุ้มจะว่างสิข่อยเบิ้งไล่จะดอกกับเสื้อนแม่ ตอนนี้ข่อยกำลังฟินกับดอกคัตเตอร์นกกระดา ลอยรถไอ้อะไรอ่ะใส่สายเดี่ยวแล้วมาวิ่งเล่นที่ดอกคัตเตอร์กันนะตัวเอง <laughs> นก อีมาตุ <laughs> มาวิ่งเล่นที่ดอกคัตเตอร์กันนะมานะ <laughs> ฉันจะให้ชัดเอกพงษ์อ่ะเอาดอกคัตเตอร์ไปเสียบใส่ต้นไม้บ้านฉัน แล้วเราก็จะไปปีนต้นกกคูนกกแค ปาดเอาขึ้นเหรียญใหญ่แต่ย่าเนี่ย กกคูนกกแคกกบักขามแหม แล้วมีกอไผ่ด้วยนะข้างบ้านเอาไหมเอาดอกคัตเตอร์ไปเสียบแล้วปีนเล่นกันไหมเอาไหม แต่ว่ามันจะไม่คึกคืน มันจะต้องมีน้ำอมฤตกึกกึ๋ยให้พวกมันดื่มก่อนมันถึงจะยอแล้วขึ้นพวกเนี้ย แล้วก็ให้มันแบบไปสะบัดผมอยู่บนนั้นแล้วก็แบบโยนลงมาทีละชิ้น ดอกยิปโซค่ะแม่เตี่ย แม่นตีเคยมายิปโซตีหนัว ชัดเอกพลผ้าฉันเอิ้นดอกคัตเตอร์ ไม่ใช่อุรังอุตัง <laughs> ปีนั้นนี่แม่หนูเราไปถ่ายรูปกระดอกอันนี้ฉันจะเอาไปอยู่ข้างบนต้นไม้อยากไปอยู่เด้อขึ้นบ้านไม้ม่วนแท้ละ ไปเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอากันเอาถ่ายคลิปวิดีโอคักๆรถละ ผู้ใดเปื่อยอ่ะกูจะเบิ่งอยู่มือนั่น เนี่ยฉันจะให้เขาจัดรวมๆกันแล้วเราก็วิ่งแบบ หาที่ถ่ายรูปมันมีที่ถ่ายรูปด้วยทำซุ้มถ่ายรูป เล่นซ่อนแอบกันหนาวเดินหน้าบ้านก็เดินบักใหญ่หมออะไรสิลงหมอลำสิ่ง หมอลำสิ่งแล้วก็ให้ทองคำยกค่ายคนเด้คอยคุยกับอาจารย์กับแม่แอนไว้แล้ว ขอลองอาจารย์กับแม่แอนไว้แล้ว ดอกยิปโซค่ะแม่โอเคยิปโซเนาะเปลี่ยนกัน ถ้าคุณเป็นยิปโซฉันก็ยิปซีแล้วล่ะค่ะ ว่า อยากไปเด้อไป ขั้นบ่เห็นหน้าสิเครียดสิจำเสื้อไว้อ้าวสวยแล้ว นี่ทุกคนเขาเข้าใจทำมานะ เราจะไปใส่ใจกันนะเนี่ยที่ถอดออกนะ อ้าวแล้วเล่นแล้วบัดนี้เล่นดอกอันนี้แล้วว่าเล่นบ่แกะเงินให้เขาแล้ว แกะให้ลูกก็เอาไปฝากให้ลูกค่าแกะก็ไม่เคยคิดกับลูกไม่เคยเอาอะไรจากลูกเลยผู้หญิงคนนี้อย่ามาคิดว่าค่อยทำร้ายลูกค่อยนะ อย่ามาพูดเด็ดขาดนะค่อยเครียดหลายเลย เหมือนแบบ ไม่ให้เกียรติพูดประมาณว่าค่อยไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติตรงไหนค่อยให้เกียรติสุดๆเป็นลูกเขยข่อยนี้ได้รับเกียรติอย่างที่สุด บอกเลยบ่มีหยังอยากได้หยังอยากกินหยังก็สิหาให้เบิด สบายก็อย่างนี้ อยากได้อะไรบอกแม่มาบอกพ่อมา อยากกินอะไรบอกมา อยากใส่เสื้อผ้าอะไรรองเท้ามีไหมปุ่น ซักผ้าได้ไหมอย่าว่าได้ตอนที่ซักผ้าเขาซักค่ะเสียผ้าเขาอยู่นี่ ถือของกันมากกว่าจะซักให้เขา เจ้าเคยเห็นบ่ดีซ้ำข่อยมีอีกบ่ ดีกว่านี้จะมีอีกไหม ค่อย support เพราะข่อยเป็นแม่บ้านข่อยก็ต้องได้ซักตัวหลัวใส่กระตาไว้เหมือนกัน แล้วก็สอนลูกเราด้วยวิธีการซักซักยังไง เราก็สอนเพื่อนไปหน่อยเลยซักหมดเลย ไม่ใช่ลูกเราบอกว่าแม่เสื้อที่มันเลอะแป้งคราบแป้งคราบอะไรซักยังไงแล้วก็บอกว่า ก่อนอื่นเลยเลอะเครื่องสำอางมาใหม่ๆอ่ะ เครื่องสำอางเราล้างด้วยอะไรล่ะ cleansing cleansing ปุ๊บ แล้วก็ cleansing ชุบสำลีอ่ะ มาเช็ดก่อนเช็ดให้เปียกชุ่มเลยนะเสร็จแล้วปุ๊บไปซักด้วยน้ำสบู่สบู่ต้องเป็นสบู่ก้อนสีขาวๆนะออกแค่นั้นเขา Amazing อยู่เมื่อกี้แม่เก่งมากแม่เก่งมาก คือจังว่าเคยเห็นนี่แหละ มันมีเคล็ดลับแต่ว่าพวกยางกล้วยยางอะไรต่างๆยางไม้อะไรคุณจะต้องรีบ รีบภายใน ไม่เกิน4 ชั่วโมงอ่ะคุณจะต้องเอาน้ำยาล้างเล็บเทลงให้ได้ เทรอยเปื้อนอ่ะ แล้วค่อยเอาสบู่ซักตามจำไว้นะคะสบู่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างแม้กระทั่งคราบโคลนคราบ เลือดคราบ น้ำแดงที่แบบมันเลอะหรือถ้ามันเลอะนานให้ใช้น้ำอุ่นนะคะ รัดยายจะมีทริคของแม่บ้านขนาดนั้นดิฉันเป็นแม่บ้านมานานค่ะดิฉันตำแหน่งที่จริงก็คือแม่บ้านชั้นผู้ใหญ่ <laughs> นอก ล่าสุดอุปโลกจะขอเป็นตำแหน่งแม่บ้านชั้นผู้ใหญ่ไปนะ อันนี้คือ ความจริงที่แม่อุ้มพูดนะดิฉันเป็นแม่บ้านชั้นผู้ใหญ่ของคุณยูกินะคะ เมื่อกี้นี้ซัก แล้วเขาเอาเสื้อป๊าป๊าเข้ามาจากบนรถคุณพีพีน่าจะลืมไว้บนรถเสื้อขาวตัวนั้นอะที่มันเป็นขนใหญ่ๆข้างหลังอะว่าเป็นขนใหญ่ๆเป็นคือจังคาบบ่อยนี่แหละมันก็จังสุดอันเนี้ย แล้วข้อน่ะนั่งกับสีใสสีอย่างมีแป้งมีอย่างเนาะเขาเนี่ยเขาก็แต่งหน้าแต่งอย่างเวลาเขาขึ้นงานนะ เราไปซักแล้วมันมีคราบแป้งเราน้องยูถามว่าแม่จ๋าต้องทำยังไง ต้องทำอย่างเงี้ยอันนี้ออกยังไงเดี๋ยวเขาจะซักให้แฟนเขาเองเขาบอกเราก็เลยสอนลูกปรากฏว่าคุณยูซักสะอาด อาจจะไม่กริบมากเพราะว่าคุณพีพีเสื้อตัวนี้สะสมคราบแป้งอันนี้มานานแล้ว น่าจะซักไม่ถูกวิธีน่าจะเอาลงปั่นเครื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราก็เลยบอกลูกเราปรากฏว่ายูกิซักสะอาดหอมฉุยเลยซักไปจากนั้นน่ะเขาซักเองนะเราสอนวิธีเขา นี่เราก็มี moment เห็นไหมเขาอยากซักเสื้อให้แฟนเขา ทำไมถึงเรียกว่าแฟนจังเลยออกมาพูดหน้าสื่อจังเลยแต่ไม่ไปพูดในบ้าน กับประกาศโตกันมานั่นซูซี่เอิญว่าอย่างเงา คู่จินอินเทียนบ่ ซูซี่เอิญเขาว่าอีหยังกันซูซี่เอิญเขาว่าคู่จิ้มคู่กิ้งคู่กิ้นบ่ เอิญให้มันถือเนี่ย ห่วยฉันก็เอิญตามอย่างสั่นละขั้นฉันกับพญตุ่มก็คือผัวเมียมีทะเบียนสมรสเนี่ยค่ะไอ้พวกยังไม่มีทะเบียนสมรสก็คือแล้วแต่คำนิยามค่ะจะบอกว่าคู่ซ้อมคู่อะไรก็ว่าไป ไม่ใช่แฟนแต่ว่าอยู่ด้วยกันทุกวันจะบอกเขาว่าคู่ซ้อมก็บอกไป คำนิยามของพวกเธอพวกหล่อนๆทั้งหลายเหลี่ยนะจะนิยามกันเองยังไงก็นิยามไป แมนบอแม่อุ้มน่ารักตลอดกันน่ารักจนเนาะพายุผวยลูกเคยลูกไผ่ข่อยพายุน้ำอะไรนี่ก็แย่แล้ว น้องกลับมาเขาอยากมีโมเมนต์ซักเสื้อซักผ้าให้พี่ พี่เขาวางเสื้อไว้บนรถวันนั้นอะแล้วก็มีเสื้ออีกตัวที่แบบ เขาทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยเขามาแต่งหน้าวันนั้น แล้วเห็นเสื้อพี่อ่ะมันเป็นคราบแป้งที่ติดกับคอเสื้อฝังมานานคราบฝังนานด้วยนะน่าจะซักมาแล้วแหละแต่มันฝังนานเพราะว่า ซักไม่ถูกวิธีมันก็จะเป็นคราบแป้งไม่หายคราบลิปสติก เรามีฮอตคราบลิปสติกที่ตรงนี้มันเด้ค่ะใช่ไหมลิปสติกเล่าหันละแล้วอาจจะเซ็ตตุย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 อย่างสีนะ นั่นแหละคุณแฟนเขาก็เลยว่าแม่อยากซักเสื้อ ให้บีว่าสั่นจะซักยังไงมันเป็นคราบลงเนี่ยมันจะออกไหมแม่หรือว่าต้องซื้อใหม่ บางทีคุณค่าของการซื้อใหม่มันก็ไม่มีคุณค่าทางจิตใจเท่าการซักแล้วมันสะอาดนะลูกบู๊ คอยสอนลูกดีปะ เขามาถามเอาทิปจากเราหมดนั่นแหละ ถ้าเราไม่เจ๋งจริงเราจะพ่อหญิตุ้มจะอยู่นำได้บ่ ท่านมาคอยปากไล่ผัวคอยเป็นก็อยู่น้ำเอา มันก็ต้องมีเทคนิคและแท็กติกค่ะ ผู้หญิงเรามันมีเทคนิคและแท็กติกไม่ว่าจะเก่งแต่เรื่องนั้นอย่างเดียวเขาก็ไม่เอานะผู้ชายนะ ปากเก่งๆก็ต้องเก่งให้ทุกเรื่องด้วย ไม่ใช่เก่งแต่ปากอีกนะ ไอ้พวกปากเก่งๆอ่ะ เก่งให้ได้ทุกเรื่องด้วย อันนี้บอกจากของกันละ <laughs> นางก็เลยมาเฮ็ดตามแม่ก็ทำอย่างนี้ไหมคะ ทำอย่างนี้ไหมอ่ะ ก็บอกเอา cleansing เช็ดดูสิ ลักษณะคราบฝังนานอย่างเงี้ย cleansing อาจจะช่วยไม่ได้ ฉะนั้น หนูเทเลยค่ะเขาก็เท cleansing ราดคอเสื้อพี่เพียสีขาว อันนี้เล่าความน่ารักให้ฟังไม่ได้เล่า moment ที่แบบอยากเอาความในอยากออกความนอกอยากเข้าเลยนะเล่า moment ที่เขาอยากทำให้แฟนเขาเขาเห็นเสื้ออยู่บนรถตัวเนี้ย วันที่ไปไลฟ์กาแฟไลฟ์คอลลาเจนน่ะ นั่นเลยเขาก็เลยว่าแม่หนูอยากซักให้มันออกมันจะหายไหม หายเพราะว่าแม่ทำให้หนูแล้วมัน ไม่มีเหลือสักอันเดียวเวลามันติดคราบแป้งหนูแม่ทำยังไงอะไรเงี้ยแต่เขาอะไม่ใช้แม่นะเพราะว่าของแฟนเขาก็จะทำเองเขาบอกเขาก็ทำเองนี่เสื้อคุณพีพีได้ตากเขาตากเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็นอน เขาบอกเผื่อบีมารับไปกินข้าวเย็นนี้ บีไม่มาก็ไม่เป็นไรนอนต่อเขาบอก ไม่ซีเรียสเห็นไหมฉันซีเรียสกับลูกไหมไม่ซีเรียส เขาบอกเผื่อบีอยากมารับ บีเหนื่อยก็ไม่มาก็ได้เขาบอก ก็เห็นเขาพูดอย่างนี้นะ เหรอ แต่เขาซื้อพิซซ่ามาฝากแม่เขาบอกซื้อพิซซ่าไหมแม่ทุกคนดูเนี้ย น่ารักไหม เดี๋ยว เป็นอย่างก็ไม่ไง จะคบกันไปถึงไหน จักหัวมันเหรอ มันบอกว่าได้ดอกเรื่องความรัก จะคบกันไปถึงไหนเนี่ย เข้ามาถึงไหนมันมี1 2 3 4 5ถึงหมายถึงว่าถึงขั้นมีอะไรกันอย่างนั้นเหรอ หรือถึงขั้นแต่งงานอย่างนั้นเหรออันนี้บ่มีใครรู้หรือจะเลิกกันวันไหนเลยอันนี้ก็ไม่มีใครรู้พี่น้องอันผู้ถามข่อยอยู่เนี่ย มื้ออื่นเจ้ามีลมหายใจได้ถามข่อยบ่นั่นเจ้ายังบ่รู้เลย จริง ฉะนั้นอย่าไปสนใจเรื่องคนอื่นมากว่าเขาจะคบกันอะไรยังไงถึงไหนเจ้ามีลมหายใจรอดฮอดมื้ออื่นก่อนเด้อ เจ้านั่งเว้าแบะๆๆอยู่หรือเจ้าพิมพ์โทรศัพท์ถามคนอยู่เนี่ย หาเจ้าหงายหลังซักบับบับบับตุยเย่เห็นได นั่นล่ะคือกันเจ้าต้องมีลมหายใจให้ฮอดมื้ออื่นก่อน จังค่อยสิรู้ว่า อะไรมันอยู่ถึงไหน ข่อยก็ตอบบ่ได้แต่ข่อยก็บ่รู้ว่าข่อยสิอยู่ฮอดมื้อใด จะถึงไหนคือกัน คนที่ถามสิพิมพ์อยู่เนี่ยนั่งพิมพ์นี่มีสติก่อนพิมพ์ว่า จะคบกันถึงไหน เจ้าสิมีชีวิตพิมพ์อีกบ่มื้ออื่นแหม เจ้าถามโตเจ้าพร้อมว่าจะมีชีวิตพิมพ์เอ๊ว่าถามคนเนี่ยกูจะมีชีวิตพิมพ์ต่อไหมพรุ่งนี้ เผื่อกูตุยพอกูพิมพ์เสร็จกูหงายหลังอย่างเงี้ย <laughs> ใครจะบอกว่าฉันร้ายร้าย นี่คือเล่าสัจธรรมให้ฟังไง คนที่ถามพิมพ์ถามคนอื่นเนี่ย มีชีวิตให้รอดก่อน เอาชีวิตตัวเองก่อน จะมาถามเขาว่าจะคบถึงไหนอะไรยังไงโอ้ยไผสิไปทะลุหัวปวดมันว่าไผสิคบกันฮอดใส่ ไม่ ก็เลยโป้ใส่หนีซะ ก็เลยสิบิน จัดค่ะแม่บ่ได้จัดบ่จัดบ่จัดบ่จัดบอกความจริงนี่เนี่ย คอยมักจะ บ่ มันบ่เป็นเสี้ยมวยเลยสิมันอหย่างหนู มันเป็นเสี้ยมวยเลยเนี่ยคอยบอกชีวิตจริงให้ฟังว่า คนเราอะ เอาตัวเองให้มันรอดก่อน ไม่ต้องไปอยากรู้เรื่องเขาดอกคอยว่าของข่อยเรื่อยเปื่อยกับเรื่องของข่อยเด้ปากข่อยแม่ ข่อยก็เว้าแต่เรื่องลูกเรื่องผัวข่อยเด้ข่อยบ่ได้เว้าเรื่องผู้อื่นเด้ใครที่ค่อยพูดถึงบ่อยแสดงว่าค่อยรัก จบปะ ใครที่เขาไม่พูดถึงเนี่ย แม่ฮักจากเกาหลีขอบคุณค่ะอหย่างเนี่ยคือบ่ายแก้มข่อยก็เป็นตีนเตียน คือมิเตียนบายแก้มเขารักค่อยหรือว่าอะไรเนี่ย ทุกวันนี้รอแม่อุ้มไลฟ์ทุกวันแล้ว <laughs> นี่ทุกคนแทนที่จะแกะ ดอกเงินให้ลูกดู นั่งดีกิกี้จะมาทักทายคนในไลฟ์ <laughs> เดี๋ยวตีให้เลยถึงบ้าน ฉันจะเอาคลิปนั้นแกล้งพวกหล่อน ถ้าหล่อนว่าฉันอีกฉันมีหลักฐานแกล้งพวกหล่อนเมื่อคืน พวกหล่อนไปสะบัดผมไป เซ็กไปเจ๊กเสื่อมอยู่ตรงไหนมา อยู่กับปัจจุบันหันหลาสิมาถามอย่างหูอยู่ดอกว่าถามบางทีอาจจะไม่ได้ชอบยูกิส่วนมากก็จะคนก็ไม่จะชอบไม่ยูกินะเขาไม่ค่อยชอบหรอกผู้หญิงน่ะ ส่วนมากผู้หญิงที่ถามมาก็จะชอบผู้ชายเขาก็จะแบบขัดอกขัดใจ หรือบางคนก็แบบ อยากรู้เรื่องของเขาซื่อๆว่าได้ไม่หยังหรือว่าได้สอบดอกแต่ว่าก็อยากรู้เรื่องของชาวบ้าน เพราะว่ามันอยู่หนาซื่อเนาะทำไมถามไม่ได้เหรอเธอเป็นดาราเป็นถามได้อยู่แต่ว่าคนที่ถามน่ะเอาชีวิตเจ้าของมันรอดคน เขาก็ตอบบ่ได้แล้วเขาสิอยู่กันฮอดมื้อใดเนาะคันเขาว่าฮอดมื้ออื่นล่ะ เจ้าก็สิหัวหรือเจ้าก็สิด่าเขาวะ มีแม่อย่าว่าสวยทัวหน้าสวดอาบน้ำมาใหม่ๆพร้อมนอนเลยเนี่ย พร้อมนอนพร้อมนอนเท่ากับตี 3หล่อนตื่นมาละหล่อนอย่างไรว้ายขอบคุณนะคะขอบคุณนกหงหยก แม่นบ่เขาเอิ้นว่านกหงหยกว่ะ สวัสดีน้องเหมียวคนสวยคนงาม วันที่ 10ชุมแพเจอกันเด้อพียูของบอสตั้มน่ะ บ่แม่นว่าปากข้อรอไรหูว่าฉันปากข้อรอไรก็ยังเขามาต่อยมาต่อย หูว่า ฉันเว้าแล้วหล่อนสิบ่พอใจหล่อนก็จะเขามาเว้านำฉัน ฉันจะเว้าเฉพาะกับคนที่พอใจกับฉันเท่านั้น รู้บ่ตอนนี้ฉันกำลังฟินกับดอกอันนี้ มือที่ขึ้นบ้านใหม่ฉันจะจัด location ส่วนโซนที่เป็นถ่ายรูปอะยูกิจะเอาอะไรเพิ่มก็ให้เขาเอาเพิ่ม แต่เนี่ยดอกคัตเตอร์ฉันจะไปไว้บนกอไผ่ฉันจะให้แอดมินสาวดาวยั่วขึ้นไปสะบัดผมบนนั้น เก็บดอกคัตเตอร์ลงมาเก็บดอกอันเนี้ยดอกยิปโซใช่ไหมเก็บลงมาแล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปบนนั้น โอ้กูมาขึ้นถูกขึ้นยากกระบาดเนียนมาสวัสดีค่ะแม่น้องยูสวัสดีแม่เจมเลยเราดูความสวยเลยแม่ดูความสวยของแอดมินสาวเลยเหรอคะ หนูโรส น้องเมย์ น้องแอน บีบีไปนะบีบี นกยลดาหัวหน้าทีม ตามด้วย ไผ่อีกวะไอ้จุ๋ม ไอ้ปาล์ม ไอ้หยังอีก ไปหลายๆเด้อเมื่อนั้นนะไม่ใช่มีแค่นี้นะบ้านพียูอ่ะฉันจะดูความสาวสวยสับของบ้านพียู ว่ามันจะปีนกอไผ่ข้างบ้านฉันได้ไหมเนี่ย มานี่ฉันไงพวกเทิร์นป่าเนี่ยฉันบ้านไปสะไว้ถ่าดอกเด้ ป่าย่วนที่เลี้ยงไว้ฉันนี่พวกเธอไป กาเซียนอนุเคราะห์ด้วยกันให้เพื่อนสูบน้ำบ่ให้เบิดอยู่แต่ว่าพวกเธอเป็นผู้ลงจับเด้ โอ้กูไปบ่นี่วะเนี่ย มาเมียปิ่น เธอจะต้องเหนื่อยแต่วันที่20นกเธอจะต้องไปจับปลาที่เขาสูบน้ำออกจากสระแล้ว ทุกคนนะคะ เตรียมตัวไปจับปลา แม่พรไปด้วยได้ไหมคะได้ทุกคนค่ะ พวกเธอก็เล่นเล่นตมกันแบบแต่งตัวแบบ เจ๊กจี้เจ๊กจี้กันไปแล้วก็แบบ ไปจับปลาในสระน้ำอ่ะที่เขาสูบเรือแต่ตมอ่ะ พวกเธอเคยเล่นตมกันไหม ครัวบ่เป็นบ่ให้ครัวให้ไปจับปลาแหมเข้าใจคำว่ายูโนจับปลาลุงไอ้ลุงพร้อม ยูโนจับปลา ป่านบุญบั้งไฟแท้แม่ ยิ่งกว่าเพราะงานเราใหญ่มาก งานที่21พฤศจิกาใหญ่มาก แขกแม่อุ้มเยอะ แม่ครัวก็จ้างมาอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่า แม่ครัวจำเป็นอย่าพากันกินหยังกับพากันเฮ็ดเอาตามสบายบุฟเฟ่แม่ครัวเลยพอยากกินหยังเฮ็ดเอาบ่มีเฮ็ดบริการนะ เดี๋ยววานเอาเลยแม่ไปหว่านยังไงล่ะน้ำลึกจะตาย ก็จะสูบออกให้เดี๋ยวให้คนงานสูบให้ คนงานผู้ชายไปสูบแต่ว่า สาวๆบ้านพี่ยูแม่บอกพ่อจ่อยไปแล้วว่าพ่อจอยสูบอย่างเดียวเลย คอยสิเอาผู้สาวมาลงจับป่าป้าเป็นตะเบิงแถวสั่นผู้บ่าวแถวบ้านนั่นเพิ่นว่าอุ้ยงานบ้านน้องยูคือสิใหญ่คักถ้าไปเบิ่งผู้สาวมาจับป่าว่าเฮาสั่น มีแต่งามๆเด้ให้แต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่มา แล้วลงสาบัดเนี่ย ตามอัธยาศัยเลยจ้าพายกินเนี่ย นึกว่าตัวเองเป็นงัวน้อยเล่นตมเนี่ย นั่นล่ะน้องมงน้องไม้ก็มี ถือเสียมไปบัดเนี่ย พายอยากแกงน้องไม้ก็ถือเสียมเข้าป่า เท่านั้น เราจะไปทริปนี้ตั้งแต่วันที่19กูไม่มีให้ถ่าเนี่ย อยากไปน้ำแทบไปค่ะไม่ไปงอนบ้านพี่อยู่ต้องเห็นให้ครบนะทั้งเกือบ1,000 คนเนี่ย แม่มันอยากไปได้เนาะ ม่วนแท้แล้ว ใส่จีสติงได้ บ่ใส่ระวังดีๆเดี๋ยวแคปเป็นหลักฐานเดี๋ยวพญายตุ่มเมืองแคปเจอ พญายตุ่มต้องเห็นคอมเมนต์เนี่ยสัวเป็นปัญหาแล้ว เป็นปัญหาอย่างว่าเตี้ยวางบ่ได้มันเฮียใส่ที่นอน สิบ่ขยเยอะบ่บัดนี้ คืนนี้คุณยูจะนอนที่นี่ด้วยเพราะว่าห้องเขาแอร์เสีย แอร์ก็เป็นแอร์กี้พี่น้องห้องคุณยูแอร์กี้ อันสร้างกับว่ามาช่างแอร์ในตำนานไม่ยอมมาเลยค่ะวันนี้ เราก็บ่นบ่นบ่นเขาบอกวันอาทิตย์ไข่ วันอาทิตย์ไข่อีคุณนายแอร์กี่เขาบอกเอาเหรอ เอา ฉันก็บ่นเขา สิกล้าใส่ตีสันกล้า ทุกคน เราจะต้องได้ไป มันจะสนุกกว่าทุกทริปเลยอะ ฉันจะพาพวกเธอไปเปิดตัวกันที่อำเภอกู่แก้ว ไปประกาศศักดากันที่จังหวัดอุดร ว่าแอดมินสาวดาวยั่วเรา <laughs> ไปฮอดอุดรเนี่ย ซื้อแอร์ใหม่เลยค่ะ ซื้อแอร์ใหม่จังไหนหนูมันอันนั่นแหมต้องให้สร้างว่าเบิ่งก่อนว่ามันต้องได้ติดหม้องไหนมันต้องได้ ขออนุญาตอาคารในเรื่องติดตั้งอะไรเงี้ยอีก อย่าว่าขอดูนั่นดูนี่ที่มากับมา หญิง เนาะมวนแท้ละ แนะนำ ให้หอบอย่างมาแตะบ้านเจ้าของเนี่ยว่าติ ไผมีหมูกับหมูมาเป็นตัวไผมี ซีนก็เอาซีนมาเป็นตัว บักฮวงอยู่ในอั่นไฮ่ในสวนก็หอบมาจะคันรถนึงเอาใจคอเจ้าภาพมาซื้อหยังเนี่ยบ่ หอบมาโลด เอามาโฮมกันกินสันตัว หลายคือหยังนี่แม่ แม่มานานยังอยู่เพิ่งเลิกงานโอ้ยมาจนเว้าทั่วทิพย์ทั่วเดียนจับลืมคำว่าลืมคำว่าเจ้าของเว้าหยังไปแล้วเนี่ยเด้เนี่ย ตั้งแต่มาโมเมนต์น่ารักกุ๊กขี้ขวนะโนนี้มาสักพักหยุมนะหยุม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 เสร็จแล้วหาเรื่องฮาอีกแล้วค่ะ หยุมเสร็จแล้วจะไปเรื่องฮาแล้ว หนูจะเอาเต็นท์เอาที่นอนไปนอนเดินบ้านนั่นแหละ บ่ได้ หามันมีขี้เมา สิได้ผัวได้หนูเขาเจ้าสิมุดเต้น พี่สิยาก ผู้ชายหลายบ้านนั่น บ่ได้บ่ได้บ่ได้น้องสิได้ผัว หรือว่าเป็นการดี นั่นแหละที่หนูต้องเอา โอ๊ย กูก็บ่สวงระบาดเนี่ย บ่สวงน้ำแอดบัดศูนย์ว่ะ เอาสิคันผู้ใดอยากได้แบบนกยลดาก็เอาเต้นไป สิไปหาโรงแรมให้ห้องน้ำมีดอกเอาดอ เรียนกับป้าโลดหลังบ้านนั่น หน้าบ้านที่เป็นเดินที่เขาเลี้ยงวัวเห็นไหม นุ่มจะไปเช่าพื้นที่เขาเจ้า ให้วงดนตรีลง เปิดฟรีนะคะเปิดให้ดู ทั้งหมู่บ้านนั่นแหละแล้วแต่ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องปาค่ะสวัสดีพี่ตาเอค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ500กว่าท่านเข้ามาฟังมายุ่มพร่ำอะไรก็ไม่รู้วันๆก็พร่ำนั่นแหละค่ะวันนี้ไม่ได้ปักหมุดกาแฟด้วย เข้ามาก่อนเพราะว่าอยู่กับเงินเงินทองทองกันเลย ยานมันผิดพลาดตะกร้าที่ปิว งาน21พฤศจิกาใช่ค่ะ21พฤศจิกายนเวลา 9:09 น.ในการแห่แล้วก็ขึ้นทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวจะมีกำหนดการใกล้ๆก่อนเด้อเดี๋ยวสิออกกำหนดการก่อน แต่ได้เลิกแล้วเราหา วงดนตรีจะมีของยูกิแบนด์มีไหทองคำยกค่าย ยกเว้นทีมพี่ลำไยเพราะว่างานพี่ลำไยเยอะตอนแรกว่าจะเอาพี่ลำไยไปให้คนอุดรเบิ่งเดี๋ยวเนี่ย แต่ว่าของพี่เขาอาจารย์บอกว่ารับงานให้พี่เขาไว้3 งาน4 งานแล้ว แต่เราก็ขอตัวลูกเขยเราไว้1 วันแล้ว2 วันแล้วนะคะ ขอแล้วนะคะ อาจารย์ให้คิวมาแล้ว ให้เขาไปดูบ้านเขาเอง ทุกคนที่ถามว่าเขาสิอยู่กันฮอดปานนั้นบ่ข่อยก็สิไปรู้ติก็ต้องเฮ็ดวางแผนล่วงหน้าตัว ได้บ่ได้กันมันเป็นเรื่องของเขาละงั้นเนี่ย ได้ละแม่เนาะเขาก็บ่ได้เป็นหยังกัน ว่าแต่แผนกยูย่งอย่ายูย่งกับพ่อเขาเป็นหยังดอกหนักแน่นคุณยูเป็นคนหนักแน่นค่ะคุณยูนิสัยผู้ชาย เขาหนักแน่นกับทุกเรื่อง เขาจะเซนซิทีฟเรื่องเดียวคือว่าแม่เขาแค่นั้น ว่าแม่ว่าพ่อว่าครอบครัว เขาจะเซนซิทีฟมาก แต่ว่าถ้าเราอธิบายเขาเข้าใจก็โอเคฮ่าฮ่าว่าซั่นอยากให้ลูกโตไปอยากไปหาน้องยูได้อยู่หน้าหนาวพอดีแมนมวนคืออย่างเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บไหทองคำลงปุ๊บยาวหมอลำสิ่งตัวพี่น้องหมอลำสิ่งข่อยสิเอาดาวเด่นๆของแบบเบอร์แบบเป๊ะๆเลย บอกเลย บอกได้คำเดียวว่า หัวหัวก้นควิดแพ้แต่ว่าตอนกลางวันขออย่าเพิ่งสโลสเลกันนะคะ ขอทำพิธีเสร็จก่อนธีมของเราคือชุดไทย ผ้าไทย จะได้สวยๆนะคะ ขอแต่งผ้าไทยนะ พิธีทางพิธีขึ้นบ้านใหม่แม่อุ้มขอเป๊ะๆหน่อยนิดนึงเพราะมันเป็นหลังแรกของคุณอยู่แล้วเขาหมายว่าน้องเคยข่อยก็ทำหน้าที่แฟนดีมากวันนี้เขาก็น่ารักแต่ใดนั่นแหละลูกเขยนั่นน่ะที่มาหามบ่อยข่อยเอิ้นเขาลูกเขยในข่อยฮักของข่อยคืออย่างนี้นั่นเหลียวโอเวอร์ไปไหมเนี่ย เวอร์อีหลี <laughs> ยอมรับค่ะ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นไปแล้วสิเขาบอกว่า เอิ้นซื้อเขาจะซื้อได้บ่ได้ มันเกี่ยวกับงานเขามันเกี่ยวอะไรเขาเปิดตัวไปแล้ว ว่าที่ติเอิ้นนี่คือบ่โอ้ยข่อยเป็นคนบ่แอบแอแหมคนอีสานเฮาจะเป็นคนตรงๆนะคะ แล้วก็จะพูดตรงๆคำว่าลูกเขยอ่ะ ไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ เป็นเรื่องที่แบบอุ้ยน่าอายไม่พูดไม่ได้ มันเป็นเรื่องคำใช้คำแทนตัวคำว่าลูก ซึ่งเขาไม่ใช่ลูกเราจริง ๆ เขาเป็นแฟนของลูกสาวเรา เราก็คนอีสานน่ะ จะเอาคำเนี้ยมารวมกัน คนไทยคนภาคกลางเขาจะพูดว่าว่าที่มาก่อน เราจะไปพูดได้ตลอดไหมคะว่าว่าที่ว่าที่ส่วนสีเก้าเลี้ยวว่าที่ลิ้น ข่อยของกันแล้วบ่ทันได้ฮอดคำว่าเขยซ้ำ ข่อยก็รวบรัดตัดตอนลูกเขยไม่ไปตัวว่าที่ลูกเขย อีก อันนี้คือภาษากลางมันดูสละสลวย แต่คนอีสานเราจะเอิ้นรวบรัดตัดตอน ถ้าค่อยจะเอิ้นว่าน้องนั่นน้องนี่ก็ดูแอบแอบไปมันบอกคอยเอิ้นนี่คือคอยเอ็นดูเหมือนลูก เข้าใจนะคะ เอ็นดูน้องเหมือนลูกจริง ๆ เพราะว่าเขามา เขาก็ มาชอบมารักกันเขาก็เอ็นดูเขาเหมือนลูก จะปฏิเสธไม่ได้เด้เขาขึ้น status กันป่านนั้นน่ะ สิคอยว่างไหนให้คอยว่าไง ให้ยายว่าไงอะ อนาคตค่อยว่ากันอีกที อนาคตก็ได้เป็นก็ลูกเขยเต็มตัวแล้วนะคนอีสานเขาจะพูด คำเดียวเข้ามาลง คนอีสาน บ้านเราอ่ะ ภาษามันไม่ได้เยอะอะไรมากมาย มันประมาณนี้นะคะ มันจะเอิ้นรวบๆกันไป ก็อย่าไปคิดมาก